ฟังจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่อง กฎเก้าข้อ สำหรับการทำงานเฝ้าสุสานกะกลางคืนในวันฮาโลวีน คุณแน่ใจนะว่าคุณจำกฎได้ทั้งหมด เจ้านายของฉันถามในขณะที่ฉันกำลังเก็บของกลับบ้านในตอนเลิกงาน ใช่ค่ะ ฉันจำได้หมดทุกข้อ ฉันพูดพลางชี้นิ้วไปที่หัวของฉัน เจ้านายพยักหน้ารับแล้วเดินออกจากประตูของสำนักงานไป ฉันเพิ่งทำงานที่นี่ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน ตำแหน่งงานของฉันคือ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่สุสาน ที่นี่ใกล้กับที่พักของฉัน งานมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก วันๆก็นั่งดูกล้องวงจรปิดไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นงานสบายแต่น่าเบื่อมาก แต่ค่าตอบแทนกลับสวนทางกับงานเลยนะ นี่ถือว่าเป็นงานที่รายได้ดีที่สุดที่ฉันสามารถหาได้ หลังจากที่ฉันออกจากมหาวิทยาลัยเมื่อสามเดือนที่แล้ว ฉันเจองานนี้ในใบปลิวใบหนึ่ง ฉันคิดว่าที่เขาจ้างฉัน เพราะไม่มีใครสมัครแถมเป็นงานที่ไม่ต้องมีประสบการณ์ ฉันก็ได้งานนี้มาแบบง่ายๆ ด้วยการสมัครทางโทรศัพท์ ฉันทำงานนี้จะครบหนึ่งเดือนแล้ว จนถึงตอนนี้ฉันยังไม่รู้จักชื่อเจ้านายของฉันด้วยซ้ำ ในตอนที่ฉันมาทำงานวันแรก เจ้านายไม่ได้อบรม หรือบอกว่าสิ่งไหนควรทำ หรือไม่ควรทำ แต่เจ้านายกลับบอกว่า กฎเก้าข้อของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในคืนวันฮาโลวีนที่ฉันต้องปฏิบัติตามนั้น จะต้องท่องให้ขึ้นใจ ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก กฎเก้าข้อนี้ใช้แค่เฉพาะคืนวันฮาโลวีนเท่านั้น ในตอนที่เจ้านายบอกกฎเก้าข้อนี้กับฉัน เขาบอกฉันว่า ฉันจะต้องปฏิบัติตามกฎเหล่านี้อย่างเคร่งครัด ห้ามละเลยแม้แต่นิดเดียว ห้ามประมาทด้วย และเจ้านายเชื่อมั่นในตัวฉันว่า ฉันจะทำตามกฎทุกข้ออย่างเคร่งครัด ตอนนั้นที่เจ้านายบอกกฎพวกนี้แก่ฉัน ฉันรู้สึกสับสน เพราะมันฟังไม่น่าเชื่อ แถมยังดูเหมือนภัยคุกคามยังไงอย่างนั้น มาฟังกันดีกว่าว่ากฎเก้าข้อสำหรับคืนวันฮาโลวีนมีอะไรบ้าง กฎข้อที่หนึ่ง ในคืนวันฮาโลวีน คุณจะต้องมาถึงสุสานในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้น ห้ามมาก่อน และห้ามมาช้ากว่านี้ อย่าเดินเข้าประตูสุสานจนกว่าจะถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที กฎข้อที่สอง ให้อยู่ภายในสำนักงานจนกว่าจะถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ห้ามออกไปไหน ทำตัวให้ว่าง และห้ามมองที่กล้องวงจรปิดในช่วงเวลานี้เด็ดขาด หัวหน้าจะปิดจอพวกนี้ก่อนที่คุณจะมาถึง เพื่อไม่ให้ล่อตาล่อใจจนคุณต้องดูมัน และที่สำคัญที่สุด หากจอภาพเปิดขึ้นมาเอง อย่ามองเด็ดขาด และถ้าหากมีเหตุผลบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องมองที่จอและเห็นอะไรบางอย่าง ด้านในของสุสานในโซน A คุณต้องปิดไฟของสำนักงาน และซ่อนตัวในทันที แต่ถ้าหากภาพในจอเป็นภาพของสุสานโซน B หรือโซน C ให้คุณวิ่งทันทีและขอให้โชคดีในทางที่ดีที่สุด หากจอมีภาพปรากฏขึ้นเอง ให้คุณหาผ้าหรือเสื้อแจ็คเก็ตมาคลุมหน้าจอทันที กฎข้อที่สาม หลังจากเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที คุณจะมีเวลาแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้น ในการออกจากสำนักงาน ให้เปิดประตูทิ้งไว้ สิ่งที่คุณจะพบเจอเมื่อก้าวออกจากอาคารสำนักงาน คือร่างที่สูงผิดธรรมชาติโดยที่ไม่มีใบหน้า นี่ไม่ใช่ชุดฮาโลวีน สิ่งที่คุณต้องทำเมื่อเจอร่างที่สูงนี้คือ ให้กล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ และโปรดมองไปที่ดวงตาของเขา ถึงแม้เขาจะไม่มีดวงตาให้คุณมองก็ตาม หากเขาไม่มีอาการตอบสนอง ให้เดินออกลาดตระเวนต่อไปได้เลย แต่ถ้าเขาตอบกลับมาหรือพูดอะไรออกมาก็ตาม ให้คุณยืนนิ่ง ให้นิ่งมากที่สุด ห้ามขยับแม้แต่ปลายเล็บ ร่างสูงที่ผิดธรรมชาติจะเดินไปรอบๆตัวคุณ และคุณควรอยู่ให้นิ่งมากที่สุด จนกว่าเขาจะวนรอบตัวคุณเสร็จ เขาจะเดินจากไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากที่เขาไป ให้คุณรีบกลับเข้าไปที่สำนักงาน แล้วรีบปิดประตูซะ กฎข้อที่สี่ หากคุณไม่โดนร่างสูงนั้นเดินวนรอบ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ไปยังโซน A เมื่อไปถึงโซน A คุณพบหลุมศพที่มีป้ายหลุมศพโดยระบุชื่อว่า เจมส์ อาร์ แฮกนีย์ ซึ่งหลุมศพที่คุณเห็นนี้จะถูกขุดขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องสนใจหลุมศพนี้ เพราะไม่มีอะไรน่าสนใจ ให้ไปโซน B ต่อได้เลย แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ ห้ามหันกลับมองมายังโซน A ที่คุณเดินออกมา กฎข้อที่ห้า ทันทีที่คุณก้าวข้ามจากโซน A ไปยังโซน B คุณจะสังเกตเห็นกลุ่มเงาดำจำนวนหนึ่งที่อยู่รอบๆใต้ต้นโอ๊กขนาดใหญ่ ทางด้านซ้ายมือของสะพานที่คุณเพิ่งก้าวข้ามมา ในตอนนี้คุณโปรดตั้งใจฟังสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ดี สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำตามคือร่างที่สวมหมวกทรงสูงสีดำ ท่องให้ขึ้นใจนะว่าหมวกทรงสูงสีดำเท่านั้น ให้คุณรีบเดินไปอยู่ด้านหลังของร่างนี้และเอ่ยถามเขาว่า ฉันปลอดภัยไหม ถ้าคุณได้รับคำตอบไม่ว่าจะเป็นเสียงในหัว หรือเสียงที่ลอยมาตามอากาศเป็นคำตอบว่า ไปต่อ ให้คุณรีบลาดตระเวนในโซน B ต่อในทันที แต่ถ้าหากคุณไม่ได้รับคำตอบหรือไม่ได้ยินเสียงคำตอบว่า ไปต่อ ให้คุณหยุดรอและคุณจะสามารถมองดูทุกอย่างที่กำลังดำเนินไปในตอนนี้ได้ แต่ขอให้คุณละสายตาไปเชื่อเถอะว่าคุณจะไม่ได้รับอันตรายใดๆหรือได้รับบาดเจ็บหากคุณมองแต่ไม่สามารถสัญญากับคุณได้นะว่า คุณจะเห็นอะไรที่ทำให้คุณตกใจหรือสยองขวัญ หากคุณมอง อะไรบางอย่าง กฎข้อที่หก เมื่อคุณได้รับคำตอบว่าไปต่อจากเงาดำสวมหมวกทรงสูงสีดำ ให้ลาดตระเวนในโซน B ต่อได้ คุณสามารถเดินไปรอบๆตามปกติที่คุณทำอยู่ทุกคืน แต่คุณต้องจำให้ขึ้นใจว่า คุณจะอยู่ในโซน B ถึงแค่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเท่านั้น ให้คุณเตรียมตัวออกจากโซน B ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้ เมื่อถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ให้คุณออกจากโซน B ในทันที กฎข้อที่เจ็ด หลังจากที่คุณออกจากโซน B เรียบร้อยแล้วให้คุณสังเกตสภาพอากาศ อุณหภูมิที่จะเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน สิ่งที่คุณจะต้องทำคือมองนาฬิกาของคุณณเวลาตอนนี้จะเป็นเวลา สองนาฬิกาใช่คุณฟังไม่ผิดตอนนี้จะเป็นเวลาตีสอง เวลาจะก้าวกระโดดจนคุณห้ามตกใจโปรดมีสติ และอย่ารับโทรศัพท์เด็ดขาด ในตอนนี้โทรศัพท์ของคุณจะดังอย่างต่อเนื่องและบ้าคลั่ง ทันทีที่โทรศัพท์มือถือของคุณดังขึ้นมา ให้คุณยืนให้นิ่งที่สุด ห้ามขยับจนกว่าเสียงโทรศัพท์จะเงียบไป ห้ามรับสายเด็ดขาด แม้ว่าในหน้าจอมือถือของคุณ จะแสดงชื่อคนโทรเข้ามาไม่ว่าจะเป็น พ่อ แม่ พี่ น้อง แฟนหรือเพื่อนสนิท ให้คุณจำเอาไว้ขึ้นใจว่า ไม่ใช่พวกเขาที่โทรมาหาคุณแน่นอน คุณต้องสงสัยแน่ๆว่าใครคือคนที่พยายามจะติดต่อคุณผ่านทางโทรศัพท์ในตอนนี้ จริงๆแล้วเขาคือร่างที่คุณเห็นก่อนหน้านี้เมื่อคุณก้าวเท้าออกจากสำนักงาน ใช่ เขาคือเงาที่ไม่มีใบหน้าและดวงตา เขาพยายามจะให้คุณกลับมายังสำนักงาน คุณต้องไม่รับสาย และไม่กลับไปยังสำนักงานจนกว่าจะถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับเท่านั้น เมื่อโทรศัพท์เงียบลง ให้คุณมองที่นาฬิกา เมื่อถึงเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที คุณจะสามารถไปยังจุดที่จะลาดตระเวนต่อไปได้ กฎข้อที่แปด เมื่อคุณเดินออกจากจุดนั้นให้สังเกตเวลา มันสมควรจะเป็นเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที หากเวลายังคงบอกอยู่ที่ สองนาฬิกาสามสิบนาทีแสดงว่า คุณกำลังเจอปัญหาแล้วคุณต้องพลาดหรือไม่ได้ทำกฎข้อใดข้อหนึ่งอย่างแน่นอน แต่หากเวลาบอกว่าเป็นเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที คุณสามารถลาดตระเวนในโซน C ได้ต่อไป และสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญต่อจากหน้านี้คือ ผู้หญิงที่มีเลือดท่วมศีรษะ เธอจะวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ เธอจะถามคุณทันทีที่เจอคุณว่าลูกของเธออยู่ไหน เธอจะตะโกนใส่คุณด้วยเสียงดัง คุณอย่าตกใจ ให้รีบบอกเธอว่าคุณจะไปพบเธอนอกสุสานในอีกสิบนาที เพื่อให้เธอรอคุณอยู่ที่นั่น เธอจะวิ่งไปในทิศตรงกันข้ามกับคุณที่คุณกำลังไป ถ้าคุณทำตามนี้ถือว่าสำเร็จแล้ว สิ่งที่คุณจะได้พบหลังจากที่หญิงสาวเลือดท่วมศีรษะจากไป คือ ผ้าเช็ดตัวและผ้าคีริ้วจำนวนมากที่โชกไปด้วยเลือดอยู่ทั่วพื้นดินในโซน ซี และนี่คืองานเดียวที่คุณต้องทำในโซนนี้ คือหยิบผ้าทั้งหมดขึ้นมา และทิ้งลงไปยังถังขยะที่ใกล้กับตัวคุณที่สุด กฎข้อสุดท้าย กฎข้อที่เก้า หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในโซน ซี คุณต้องรีบวิ่งกลับไปยังสำนักงาน อย่ามองไปทางอื่นเด็ดขาด มองตรงไปยังด้านหน้าของคุณเท่านั้น คุณจะพบว่ามีตัวเลขอยู่ทุกที่ คุณจะได้ยินเสียงเรียกชื่อ เสียงนั้นจะเป็นเสียงที่คุณฟังแล้วคุ้นเคยเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำในตอนนี้คือวิ่ง วิ่งต่อไปให้ถึงสำนักงาน เมื่อคุณไปถึง คุณจะได้เห็นเงาไร้หน้าเดินออกจากอาคารสำนักงานณเวลานี้ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้ว เขาจะหยุดตรงหน้าคุณ แล้วเขาจะบอกกับคุณว่า ทำได้ดีมาก และพยักหน้าให้กับคุณ จากนั้นคุณจะต้องค่อยๆเดินเข้าไปยังสำนักงาน และปิดประตู สิ่งที่คุณจะทำได้หลังจากนี้คือ นั่งลง และคุณสามารถมองจอกล้องวงจรปิดและทำงานของคุณต่อไป จนกว่าหัวหน้าจะเข้ามายังสำนักงาน เพื่อเปลี่ยนกะ แต่ถ้าเงาสูงไร้หน้าคนนั้นพูดว่า มากับฉัน ให้คุณตั้งสติแล้วรีบวิ่งเข้าไปยังสำนักงาน ขังตัวเองไว้ในนั้น ไม่ว่าเงานั้นจะกรีดร้องเคาะประตูหรือทำอะไรก็ตาม คุณห้ามปล่อยให้เงานั้นเข้ามาในสำนักงานเด็ดขาด คุณทำได้แค่รอให้เสียงกรีดร้องหรือเสียงเคาะประตูหยุดไป ให้คุณนั่งนิ่งๆ ปิดตาของคุณเอาไว้ อย่ามองไปรอบๆเด็ดขาด คุณจะลืมตาได้ต่อเมื่อ คุณได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้งจากหัวหน้าของคุณ และสุดท้าย คุณจะได้วันหยุดเป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ แถมเงินตอบแทนก้อนใหญ่ เพื่อแลกกับสิ่งที่คุณต้องเผชิญในคืนวันฮาโลวีน ครบแล้วกฎเก้าข้อเป็นยังไงล่ะ มันฟังดูบ้ามากเลยใช่ไหม ฉันยังแอบคิดว่าหัวหน้าของฉันต้องบ้าแน่ๆเลย หรือเพราะกฎนี้แหละ ทำให้ไม่มีใครอยากทำงานที่นี่ ผู้ชายคนนี้มันบ้าจริงๆ ปกติหัวหน้านะ จะเป็นคนสนุกสนาน ตลก แถมยังเป็นกันเองนะ แต่ยังไงซะ ค่าตอบแทนมันก็น่าเสี่ยงจริงๆ และวันนี้ก็มาถึง วันฮาโลวีนที่ฉันต้องทำตามกฎเก้าข้อนี้ ฉันเริ่มทำตามกฎข้อแรก โดยที่ฉันมาถึงสุสานในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที หัวหน้าของฉันก็กลับไปแล้ว และฉันตัดสินใจแล้วว่า จะทำตามกฎที่หัวหน้าบอกอย่างเคร่งครัด ฉันทำตามกฎต่อไป ฉันไม่ได้มองจอกล้องวงจรปิดเลย เมื่อถึงเวลา ฉันไปยังประตูทางออกของสำนักงาน หลังจากก้าวออกมาจากนอกสำนักงาน ลมแรงก็พัดมากระทบที่ตัวฉัน ฉันได้พบกับชายร่างสูงที่กำลังเดินเข้ามาหาฉัน ฉันมองเงาร่างสูงนั้น เขาไม่มีหน้าจริงๆด้วย มันดูสมจริงมาก ฉันตะลึงจนเกือบลืมกฎไปเลย ฉันรีบกล่าวบอกเขาว่า ราตรีสวัสดิ์ เขามองมาที่ฉัน ฉันคิดว่าเขาเห็นฉันนะ และเขาก็เดินไปยังประตูสำนักงาน ฉันยืนตัวสั่นเล็กน้อย ก่อนจะออกเดินไปยังโซน A โซนแรกที่ฉันต้องลาดตระเวน เมื่อมาถึงโซน A ฉันก็พบกับหลุมศพ เจมส์ อาร์ แฮกนีย์ หลุมศพนี้ที่ฉันมองตลอดเมื่อมายังโซนนี้ เพราะมันเป็นหลุมศพที่ใหญ่ที่สุด มันไม่น่าเชื่อเลยว่าหลุมศพนี้จะถูกขุดขึ้นมาจริงๆ เหมือนในกฎที่บอก ฉันรู้สึกมวนในท้องแปลกๆ ฉันคิดว่าเขาต้องลงทุนทำขนาดนี้เพื่อให้ฉันกลัวเลยหรือ ฉันนึกและตั้งสติก่อน จะรีบเดินผ่านหลุมศพใหญ่นี้ ถึงตอนนี้ ฉันยังคงเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง มันต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆ ฉันเพิ่มความมั่นใจด้วยความคิดนี้ให้กับตัวเอง ก่อนจะเดินข้ามสะพานไปยังโซน B สิ่งที่ฉันจะทำเมื่อลงจากสะพานคือมองหาต้นโอ๊กขนาดใหญ่ ฉันเพิ่มความมั่นใจด้วยความคิดนี้ให้กับตัวเอง ก่อนจะเดินข้ามสะพานไปยังโซน B สิ่งที่ฉันทำเมื่อลงจากสะพานคือมองหาต้นโอ๊กขนาดใหญ่ที่สุด ฉันก็พบมัน และสังเกตว่ารอบๆต้นโอ๊กมีร่างที่สวมหมวกทรงสูงสีดำ ฉันรีบวิ่งไปหาเขา และถามเขาแบบไม่มั่นใจไปว่า ฉันปลอดภัยไหม ฉันรอคำตอบจากร่างนี้แต่ฉันไม่ได้รับคำตอบใดๆ ฉันจึงตัดสินใจละสายตาจากร่างนี้ และมองไปยังโซน B เพราะแน่นอนว่าฉันคิดว่านี่แหละคือการจัดฉากจากหัวหน้าฉันแน่นอน แต่ฉันคิดผิด ฉันทำตามกฎและว่าให้รอคำตอบและห้ามละสายตา ทำให้ฉันมองเห็นเงาหนึ่งที่ไกลออกไป ฉันรู้สึกตัวแข็งมือชาขึ้นมาทันที สิ่งที่ฉันเห็น คือคนที่เหมือนตัวฉันเองแต่ตัวเล็กกว่าฉัน เนื้อตัวที่เต็มไปด้วยเลือด และร่างนั้น จ้องมายังฉัน มันส่งเสียงกรีดร้องและวิ่งตรงเข้ามาหาฉันในทันที ฉันตกใจมาก ฉันตัดสินใจว่าจะวิ่งหนี ในขณะที่ฉันกำลังจะหันหลังและออกวิ่ง สิ่งนั้นมาถึงตัวฉันแล้ว มันเอื้อมมือออกมา แต่แล้วร่างนั้นกลับหายไปในทันที ฉันได้ยินเสียงในหัวพูดว่า ไปต่อ มาถึงตอนนี้ในหัวของฉันก็มีแต่ความคิดเป็นล้านวิ่งเข้ามาในหัว ฉันกำลังสับสนว่า นี่คือเรื่องจริงหรือแกล้งกันแน่ จนฉันคิดได้ว่าฉันต้องมีสติและไปต่อ ฉันออกลาดตระเวนต่อไป จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ฉันมองนาฬิกาว่าถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปโซน C แล้ว ณ ขนาดนี้ ฉันสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ รอบตัวที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน อากาศเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด ฉันคิดในใจไม่มีทาง ฉันหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อดูนาฬิกาบนหน้าจอ ซึ่งมันแสดงเวลา สองนาฬิกา ฉันตกใจและตะลึงทันใดนั้น โทรศัพท์ก็ดังขึ้น บนหน้าจอแสดงชื่อผู้โทรเข้าคือ พ่อ ฉันมองหน้าจออย่างตกใจ ฉันไม่เคยรู้จักพ่อของฉันเลยด้วยซ้ำ และก็ไม่เคยบันทึกเบอร์มือถือของเขาคนนั้นไว้ในโทรศัพท์ของฉันเลย ฉันเริ่มมีน้ำตาคลอเบ้า เพราะนี่เป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากสำหรับฉัน ฉันปล่อยให้โทรศัพท์ดังอยู่อย่างนั้น ฉันติดอยู่ในภวังค์ที่คิดว่า มีสิ่งที่เป็นไปได้แบบนี้บนโลกนี้ด้วยเหรอ ในที่สุด เสียงโทรศัพท์ก็หยุดลง ฉันถอนหายใจด้วยความโล่งอก ฉันนึกถึงกฎต่อไปในทันที ฉันมองไปที่หน้าจอโทรศัพท์ ซึ่งมันบอกเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ฉันเดินต่อด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้มอยู่บ้าง ฉันดูหน้าจอโทรศัพท์อีกครั้ง มันบอกเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที เวลาที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้ทำให้ฉันโล่งใจ เพราะตอนนี้ฉันคิดได้แล้วว่า ทุกอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง และฉันก็ทำตามกฎที่ผ่านมาทั้งหมด ด้วยความถูกต้องจนมาถึงตอนนี้ เมื่อฉันเริ่มลาดตระเวนในโซนซีอีกครั้ง ฉันได้ยินเสียงกรีดร้อง เธอตะโกนและแผดเสียงกรีดร้องว่า ลูกของฉัน ฉันหาลูกของฉันไม่เจอ ฉันลังเลเล็กน้อย ก่อนที่จะบอกเธอไปว่า ให้เธอไปพบฉันที่ทางเข้าสุสานในอีกสิบนาที เธอพยักหน้าเป็นเชิงตอบรับและวิ่งออกไป สิ่งที่ฉันสังเกตต่อมาเมื่อหญิงสาวคนนั้นได้จากไปแล้ว คือเลือดจำนวนมากที่อยู่บริเวณพื้นดิน ฉันค่อยๆหยิบผ้าคีริ้วที่เปื้อนเลือดแบบที่ในกฎข้อที่แปดระบุไว้ ฉันโยนผ้าคีริ้วพวกนี้ลงถังขยะ ฉันมองไปรอบๆแล้ววิ่งกลับไปยังสำนักงาน ตลอดทางที่วิ่งไปยังสำนักงาน ฉันไม่พบใครหรือได้ยินเสียงอะไรเลย แต่ฉันจำได้ว่า เจ้านายบอกฉันว่าต้องเจอกับอะไรแน่ ฉันขอพรให้กับตัวเองว่าไม่เจออะไรจะดีกว่า ตอนนี้ฉันมายังประตูหน้าสำนักงานแล้ว ชายร่างสูงคนนั้นกำลังจะจากไป คราวนี้ฉันรู้แล้วว่า ทุกอย่างคือเรื่องจริง ฉันมองชายร่างสูงด้วยความหวาดกลัวขณะที่เขาก้าวออกไป เขาหันกลับมาพูดว่า มากับฉัน แน่นอน ฉันไม่ยอมเสียเวลาในตอนนี้แล้ว ฉันรีบวิ่งเข้าไปยังสำนักงาน ปิดประตูทันที ฉันโวยวายเสียงดังอยู่คนเดียว ฉันทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ ในขณะที่ฉันกำลังโวยวาย เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ฉันรีบดึงเสื้อแจ็คเก็ตมาคลุมหัว ตัวฉันสั่น ความกลัวทำให้ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จนกระทั่งได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้ง ฉันรีบเปิดประตูออกไป ทันทีที่ฉันเห็นเจ้านาย ฉันตะโกนสุดเสียงไปว่า นี่คุณทำให้ฉันต้องเจอกับอะไรไปเนี่ย ฉันโมโหมาก แต่ก็รู้สึกโล่งใจเมื่อได้เห็นหัวหน้าหน้าตาสดใสกว่าเมื่อก่อนมาก เขามองมาที่ฉัน และส่งยิ้มให้ฉัน แล้วพูดว่า กลับบ้านเถอะเด็กน้อย ไปนอนเถอะ ฉันยังตะโกนใส่เขา และตอบไปว่า ไม่ ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้ คุณไม่ควรจะบอกให้ฉันกลับบ้าน หลังจากที่ฉันต้องเจออะไรมากมายในคืนนี้ หัวหน้ามองมาที่ฉัน และตอบว่า เด็กน้อยเอ๋ย เธอดูแลสุสานของฉัน ฉันขอขอบคุณเธอสำหรับสิ่งนั้น หัวหน้ายื่นมือมาจับมือของฉัน และกล่าวต่อว่า ฉันชื่อเจมส์อาร์คแอกนี่ ฉันตายมาแล้ว สองร้อย ปี แล้วทุกๆคืนวันฮาโลวีน ฉันจะต้องออกจากสุสานเพื่อไปเติมพลังให้ร่างกายของฉัน ยังคงไม่สลายไป เธอช่วยฉันไว้เมื่อคืนนี้ และฉันขอขอบคุณเธออีกครั้ง ฉันใช้เวลาไม่นานในการนึกชื่อที่หัวหน้าเอ่ยออกมา นั่นคือชื่อบนป้ายหลุมศพขนาดใหญ่ที่สุดในโซน เอ ที่ถูกขุดขึ้นมาที่ฉันเห็นเมื่อคืนนี้ ฉันอ้าปากค้าง ฉันมองไปยังหัวหน้า ฉันพูดไม่ออก สิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้คือ เดินออกจากสำนักงาน เก็บข้าวของ ย้ายออกจากที่นี่ และฉันไม่เคยกลับไปยังเมืองนี้อีกเลย
ฟังจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ